พอๆกับระยะทางเลยนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ท่านยศกรเชิญค่ะ
อาจารย์ยศกรทอคมเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
โรงเรียนม่วงสามสิบ ict amphawan วิทยา World Class Standard School ค่ะ
เป็นเรื่องราวแต่เดิมนานมา เมืองม่วงสามสิบนี้นะก็พันละนาแต่ครั้งปฐม ประวัติการที่อาจนำลงให้ท่านช่วยชมสมสมดังใจ ตามห้อยพันเมืองบางไว้จะลองครั้งใครให้ท่านจน เดิมก่อนชื่อว่าบ้านพี่ประชาที่ดำลงชีวิตพระจุลจอมเกล้าเจ้า อินทรงพระวินปกเกล้าชาวประชา ให้เป็นเมืองเกษตรสีมาต่ออาณาอุบลราชธานีจนมาเปลี่ยนการปกครองคราวนี้ด้วยศรัทธานั้นมีเป็นอำเภอเกษตรสีมา ครั้งนั้นทางราชการมีเรื่องสำคัญต่างแดงแจ้งว่า ให้รวมอำเภอเกษตรสีมากับอำเภออุตรุปการ เอินว่าอำเภออุตราอุบลพวกประชาชนเลิศล้นยินดี ปัจจุบันนาการข่าวนี้ที่มีน้ำมาอำเภอม่วงสามสิบ
ก้าวไปตามแม้ว่าทางการก็มา ที่หนึ่งที่ ที่ม่วง โอบาลสถาน ไป ทำได้ ดินแดง ดินดาวแดง ไทย โอ้ สับสุคนน้ำใจจึงเป็น มี ก่อนที่สองตามนั้น คนสองสา ตอนนั้นในหมู่บ้านนี้นะจะงานหันสามีการแข่งขันให้ กินลูกพวงเร็วผ่านต่อเวลา เสียงนั้นห้อย ผู้คนก็ มาโดยพร้อมอยู่อย่าง เป็น ฉะนั้น ว่าพวกเรานั้นมามุ่งไปสู่ การประกาศที่สามขอน้อมนำต่อเชิดชู ว่ามีวัฒนธรรม เดินทางมาโดยพระคำตุ่มโต ร่างกายเมื่อยล้าทั้งตัวจิตใจ มัวจึงพัก คืนบรรดาผู้ ทายต้องไป สามสิบตนเป็น ประการที่สี่ปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ในอำเภอเกษตรศรีมาเจ้าอพยพหมู่เราไปตั้งถิ่นฐานสอดแสวงแรงสร้างเมืองบ้านเพื่อเรา สุขสราญในอมรได้พบสถาน มีพนาวารุลม สองสิ่ง ปวงประชาชาวชนฟังเป็น
ตบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้แสดงจากทางด้านอำเภอม่วงสามสิบครับปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มครับสมศักดิ์ศรีจริงๆ
ดนตรีบรรเลงกันสดๆครับรับกันสดๆเลยนะครับ โอ้ เอาละครับพี่น้อง
ว่าคุณแม่นางรำอยู่ทั้งอัฒจันทร์ครับทั้งเวทีครับประลับพิธี มวนเด้ออุบลบ้านเฮางานเที่ยงครับพี่น้องจะเป็นมวน
ด้วยกันนะคะ
บุญเขาพรรษาบ้านเฮาบ่เมากะม่วนได้
เจ้าเจ้าอ่าตบมือเป็นจังหวะให้กำลังใจกับผู้แสดงครับพี่น้องครับมา
สิ่งที่พวกเราชาวอำเภอม่วงสามสิบลูกๆจากโรงเรียนม่วงสามสิบ amphawan วิทยาอยากได้จากท่านผู้ชมขณะนี้คือเสียงปรบมือดังๆและมีกำลังใจให้กับ
หายเหนื่อยเลยค่ะ
โอ้ยเดนะฟังเด้อจันทราพี่สิพาเราเดียวเที่ยวเรียกก่อนจะลืม
เอาดีครับพี่น้อง
ม่วงสามสิบเยี่ยมของดีมาชมสู่มนพี่น้องสมย่อยองพินท้องหลังไหลกะไหมมาทุ่งแวะเยี่ยมทัศนาเชิญลูกปลาหัวทั่วธานีเบิ่งของดี
อันนี้เป็นจังหวะอย่างนะครับลำเพลินบอก
ก่อนสอน
อ๋อลำเพลินครับลำเพลิน
เอาบุญบั้งไฟ
เฮ้ย
บ้านเมืองม่วงรวมใจ
เออ
ขบวนก่อนเทียน
เออ
อารามงดงามอบอุ่นที่วัดน้องกบไหว้พระขอพรคิดทำนึกทำมาบอนทั้งประทานบอนสมดังตั้ง
เรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เที่ยวชมวัด
ตั๋วที่พ่อแม่พี่น้อง ตั๋วนั่งจริงๆนะครับแต่ว่ายืนก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับฟรี
น้องสาวสาวทำงานทำ
ทุกท่านยังเชื่อว่าทุกท่านได้ตั๋วนั่งนะเพื่อเลิกไปยืนกันนะ
มันยังคงบนคงเสาเชิญผู้เจ้ามาเบิ่งสถานที่ตะวันบัดสีสู่บนน้ำนั้นความคุณบ้านสืบสานแต่เก่าผู้ปัญญาเก่าวันเก่าแต่ละยังอยู่ยังคงอยู่ท่านี้ประชาที่ก็แดนห่วงแห่งเอาไว้คือเสียงลำลือเขาว่าเป็นเมืองสีถนนใส ผู้คนร่ำรวยน้ำใจรู้จักรักให้ในสามัคคี มาขอบังมาร่วมใหญ่ต่างยกย่องให้มีแต่ความดีบูชาพระบารมีสัมตาชุลีขอน้อมลางามธรรมชาติแสงสุขลมลึกแม่น้ำลาลาลองลองเสียได้นาวาคงไม่ผู้บาลงสมบูรณ์ โอ้ยน้อ หัวมันหันลงคนไว้สิน้อยในวันบอกโอ้นักแย่สมมาแม่นทุกอย่างเขามีท่านิยมสักขอเชิญมาเยี่ยมเยี่ยมคำตอนวันมาเดินทางทัศนา
Ladies and gentlemen, now you're joining the dance from student from ม่วงสามสิบ amphawan วิทยา School student. They're performing such a great and fun dance, plus live music from Ponglang Band ม่วงสามสิบ amphawan วิทยา They are rocking the landmark of Ubon Ratchathani with the music and dance. โอ้ลูกหลาน
สุดสัว สอยสอยพี่น้องเพิ่งสอยสอยบ่ได้ก็ต้อยเอาว่าซั่นนะ
โทษ
มวนมวนมวนครับเออนี่โรงเรียนม่วงสามสิบ amphawan วิทยาจากอำเภอม่วงสามสิบ